ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะเช้าวันนี้สืบเนื่องมาจากสัปดาห์ของวันครูนะคะเราพูดถึงครูเราก็มักจะถึง ผู้ที่มีพระคุณกับเราซึ่งในปัจจุบันนี้ท่านก็คงจะมีอายุมากแล้วนะคะต้องยอมรับว่าสมัยนี้เป็นสมัยที่เรียกว่าเป็นสังคมของผู้สูงอายุแล้วนะคะเพราะว่าจำนวนผู้สูงอายุนั้นมีมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งปู่ย่าตายายของเรานะคะลุงป้าน้าอาก็จะมีอายุยืนมากขึ้นไปเรื่อยๆก็เป็นนิมิตหมายดีว่าเราก็อาจจะอายุยืนขึ้นด้วยนะคะแต่ในขณะเดียวกันเมื่อเรามีอายุยืนขึ้นการใช้ทรัพยากรต่างๆก็ต้องมากขึ้นมีเวลาที่จะเหลืออยู่หลังจากที่เกษียณอายุมากขึ้นจะใช้ชีวิตยังไงจะหาเงินยังไงจะอยู่ยังไงจะกินยังไงไม่ให้เป็นภาระต่อลูกหลานและสามารถดูแลตัวเองได้วันนี้เราจะมาพูดคุยกันค่ะกับท่านอาจารย์นะคะจากสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านเป็นหัวหน้าหน่วยวิจัยสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุและผู้พิการนั่นเองนะคะท่านรองศาสตราจารย์ไตรรัตน์จารุทัศน์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณหญิง
อาจารย์พูดถึงเรื่องผู้สูงอายุนี่จริงๆในรายการอย่างคุยกันบ่อยนะคะอาจารย์เพราะว่าเราคิดว่า
ครับ
เราอยากให้สังคมเนี่ยค่อนข้างให้ความใส่ใจ
ครับ
แล้วก็เตรียมรับมือเตรียมรองรับกับสังคมผู้สูงอายุเพราะว่าหมายถึงเราในอนาคตด้วยเหมือนกันนะคะอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้ที่สำคัญก็คืออย่างเวลาเราไปต่างประเทศเนี่ยเราจะเห็นหลายๆประเทศเนี่ยเขา
ครับ
มีผู้สูงอายุไปทำงาน
เข้ามามาก
ใน
มาก
นะคะในสาขาวิชาชีพต่างๆมากขึ้นที่บ้านเราเองเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์เห็นบอกว่าทางที่คณะสถาปัตย์กับที่ทางจุฬาเนี่ยทำงานวิจัยรวบรวมข้อมูลเรื่องพวกนี้
ครับ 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 ครับ
อยากให้เล่าให้เราฟังหน่อยเผื่อว่า
ครับ
คสช.รัฐบาล กระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ยได้ได้ฟังแล้วเผื่อจะได้ไปเตรียมรองรับเกี่ยวกับการจัดทะเบียนจัด
ครับ อ่า
ข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับอาชีพรองรับผู้สูงอายุบ้างนะคะอาจารย์
ครับ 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 ดีครับไอ้ปรากฏการณ์ที่ว่าเนี่ยเราจะเรียกว่าเอ่อภาวะสังคมสูงวัย
ภาวะสังคมสูงวัยค่ะ
อ่าซึ่งซึ่งไม่ใช่เฉพาะผู้สูงอายุที่อายุเกิน หกสิบ จะได้รับผลกระทบเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
คนอายุน้อยๆ ห้าสิบ สี่สิบ แม้กระทั่งเด็กนักเรียนก็จะเริ่มมีผลกระทบนะครับ
อื
เพราะว่า
ม
ภาระในการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยจะตกกับทุกคนในในในบ้าน
ในบ้าน ในบ้านเราไม่เหมือนฝรั่งฝรั่งพอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ออกจากรั้วมหาวิทยาลัยเรียนจบก็ต่างคนต่างอยู่
ก็ยังยังอยู่ครับ
พ่อแม่จะไปอยู่บ้านคนพิคนชราหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เราคือยังเลี้ยงดูพ่อแม่ปู่ย่าตายายอยู่ค่ะ
ใช่ฮะ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเมื่อเมื่อก่อนก็เอ่อพ่อแม่สองคนก็มีลูกดูแล สามสี่คน
หลายคนอ่าใช่ค่ะ
นะฮะตอนนี้มัน reverse กันว่าลูกคนเดียวต้องดูแลพ่อแม่ สามสี่คน นะ
พ่อแม่สามสี่อ๋อพ่อพ่อแม่
พ่อพ่อแม่ถ้า
พ่อแม่สามสี่คนเลยเหรอคะ
เอาของทั้งสองฝ่าย
อ๋อพ่อแม่สามีพ่อแม่ภรรยาอ๋อแล้วลูกอีก
เอาทั้งสองฝ่ายแต่ว่าลูก ใช่เพราะ เพราะว่า ผู้สูงอายุไทยอายุยืนขึ้น
ค่ะ
จากจากเมื่อก่อนอายุเฉลี่ยเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยอายุเฉลี่ยประมาณประมาณห้า ห้าสิบแปด ปี
อื
นะปัจจุบันเนี่ยอายุเฉลี่ยคือ
ม
เจ็ดสิบห้า ปี
ค่ะค่ะ
นะครับ ผู้สูงอายุมีมากขึ้น
ค่ะอายุยืนขึ้น
อายุเฉลี่ยยาวขึ้นนะครับ
ค่ะแต่เกษียณเท่าเดิม
เกษียณเท่าเดิมใช่ครับใช่ครับ
เหมือนหกสิบ อีกยี่สิบปีสิบกว่าปีที่เหลือ
อ่าก็ทำอะไรใช่ครับเป็นเป็นโจทย์ใหญ่เลยเพราะงั้น
ทำอะไร ทำอะไร ค่ะ
เรื่องอาชีพสำหรับผู้สูงอายุที่เรามองไว้คืออันดับแรกที่ทุกประเทศทำกันก็คือการขยายอายุเกษียณอายุ
ค่ะค่ะ
นะเป็นอันดับแรกเลยซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งคิดว่าน่าจะเกิดในช่วงห้าปีเนี่ยฮะ
ค่ะค่ะ
จริงแล้วทางทางคณะทำงานเนี่ยได้ได้ ได้เสนอไปแล้วตอน สมัยสปช
ค่ะ
นะว่าเราต้องค่อยๆประกาศให้มีการขยายอายุเกษียณอายุ
ค่ะ
สมมติอีกสองปีข้างหน้าขยายจากหกสิบเป็นหกสิบสอง
ควรจะเลือกอาชีพไหมหลายๆคนเขาก็โต้แย้งบอกอุ้ยต้อง
เรื่องอาชีพ
เหนื่อยจะตายอยู่แล้วแก่จะตายอยู่แล้วยังจะให้ถึงหกสิบห้าอีกเลย
ครับ ก็ ก็เลือกเลือกอาชีพแล้วก็เลือกสภาพตามสภาพร่างกายด้วย
อ๋อ
ต้องมีสิทธิ์เลือกได้
มีเงื่อนไขมีเงื่อนไขค่ะ
ใช่ครับไม่ได้ไม่ได้มีตำแหน่งบริหารทำงานที่เบาลงอย่างเงี้ยนะครับ
บังคับ อ๋อค่ะ
อาอาจจะรับค่าตอบแทนไม่มีเงินประจำตำแหน่งที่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 เอ่อเอ่อ
อ๋อค่ะ ไม่ได้เป็นเงินเดือน
อ่าใช่ครับเป็นเป็นก้อนๆไป
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
นะเป้าเป้าหมายคือเราคิดว่าน่าจะต้องขยายอายุเกษียณไปถึงหก หกสิบห้าปี
ค่ะ
พอราชการขยายปุ๊บเนี่ยเอกชนก็จะตาม
อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นอาชีพแรกที่ที่คนนึกถึงคือทำอาชีพเดิมแต่ปรับเปลี่ยนบทบาท
อ่าแต่ทำงานนานขึ้นอ่าเปลี่ยนหน้าที่
เอ่อ อ่า
ไม่ใช่ว่าแบบรักษาตำแหน่งอธิบดีอยู่ไปอย่างนั้นแหละไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ ก็ยัง
หกสิบแล้วลง
ใช่ครับแล้วไปทำอย่างเป็นที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเนี่ยฮะ
เป็นเป็นที่ปรึกษา อ่าอย่างนั้นเขายอมรับได้นะคะ
ครับ
<laughs> ไม่งั้นรั้งตำแหน่งอธิบดีปลัดอยู่นั่นแหละไม่ไปสักทีอ่ะไม่ได
ใช่ใช่ครับ ใช่ไม่ได้ไม่ได้ฮะ
้
ครับผมนี่อันดับอันดับแรกเลย
อ่าค่ะ ค่ะ
นะอันดับต่อมาที่คุณหญิงพูดเมื่อกี้คือคืออาชีพบริการ
ค่ะ
โดยเฉพาะบริการที่เป็นอาสาสมัครนะฮะเพราะว่าพอสูงอายุปุ๊บก็จะมีมีองค์ความรู้นะเราต้องการ
อ่า ค่ะอ๋อมีประสบการณ์เนาะผ่านโลกมาเยอะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับที่ที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยเรามีอาสากาชาดเรารับผู้สูงอายุที่เป็นคนไข้นี่แหละฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มาอบรมในการดูแลกลุ่มคนไข้ด้วยกัน
อ๋อ
ในการลงทะเบียนไปหาหมอคลินิกอายุรกรรมอยู่ชั้นไหนพาไปอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋ออ๋อค่ะก็มีเพื่อนด้วย
ก็ได้ผลดีมากท่านท่านมาเราเราไม่มีค่าตอบแทนนะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
มาอบรมแล้วก็มีเสื้อกั๊กตัวหนึ่ง
ไม่แต่จริงๆหนิงว่านี่กำลังอยากพูดเรื่องอาชีพที่มีค่าตอบแทนเลยนะคะอาจารย์เขาจะได้มีเงิน
ครับ ครับ
เลี้ยงตัวเองบางคนภาคเอกชนเยอะ
ใช่ ครับ
ก็ไม่มีเงินเกษียณหลังเกษียณใช่ไหมคะอาจารย์อ่าอย่างนี้ประเทศอื่นเขาทำยังไงไหมคะอาจารย์
ครับ ครับใช่ครับ ครับ ก็ก็อันดับแรกคือพอมีการขยายอายุปุ๊บเนี่ยก็จะมีอาชีพเพื่อเพื่อเพื่อรองรับนะฮะก็อันดับแรกเป็นอาชีพก็เรียกกึ่งบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
ค่ะ อืม อ๋อ
เอ่อแม้กระทั่งงานพวกพวกราชการเป็นเจ้าที่แนะนำ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวมาแนะนำอาชีพกันต่อเดี๋ยวจะได้จดเลยอาชีพอะไรที่เหมาะกับเราบ้างอะไรนะคะพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำค่ะ
ครับครับ
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ ซี แอล เอ E Coupe เอส แอล เค E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆเกือบทุกรุ่นค่ะ
เบนตู้ New Sprinter คันใหญ่แต่ราคาเล็กนั่งได้สิบกว่าคนราคาแค่สามล้านกว่าบาทที่รามอินทรา ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า ห้า ห้าและที่ซอยทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 แปดเราอยู่ทุกวันแล้วครับ
เรามีบริการที่ทำให้คุณประทับใจ จะนานสักแค่ไหน จะเดินไปด้วยกัน กับวันเวลาดีๆในวันนี้ได้รู้ว่าเราใส่ใจ เพื่ออยู่คู่กับคนไทย
เราคงจะต้องมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนาสินค้าของเราให้มากขึ้นแล้วก็มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นกว่านี้อีก
เราห่วงใย
วันนี้มีวิธีง่ายๆทำให้คุณสุขภาพดี
ห่างไกลความดันสูง
ห่างไกลโรคหัวใจ
ห่างไกลไตวาย
ห่างไกลอัมพฤกษ์อัมพาต
ลดกะปิครึ่งหนึ่ง
ลดเกลือ
ครึ่งหนึ่งซีอิ๊วครึ่งหนึ่ง
ลดเต้าเจี้ยวครึ่งหนึ่ง
ลดซอสหอยนางรมครึ่งหนึ่งพริกน้ำปลาครึ่งหนึ่ง
ปลาร้าครึ่งหนึ่ง
ลดเค็มครึ่งหนึ่งลดเค็มครึ่งหนึ่ง ง่ายๆแค่ครึ่งหนึ่ง
แล้วคนไทยจะห่างไกลโรค
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ ซี แอล เอ E Coupe เอส แอล เค E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆเกือบทุกรุ่นค่ะ
เบนตู้ New Sprinter คันใหญ่แต่ราคาเล็กนั่งได้สิบกว่าคนราคาแค่สามล้านกว่าบาทที่รามอินทรา ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า ห้า ห้าและที่ซอยทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 แปดเราอยู่ทุกวันแล้วครับ
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถเริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
ยังมีผู้ป่วยอีกมากมายที่รอโอกาสเพื่อรับการรักษา เรามาช่วยทำให้ผู้ป่วยเข้าถึงการรักษาอย่างทั่วถึงกันนะคะ ร่วมบริจาคสร้างสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง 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 คำว่าให้ไม่สิ้นสุด
กินผักร้านเสียรับประกันได้ผอมแน่นอน
ไปกินอะไรมาถึงได้ปวดท้องเนี่ยฮะ
ไม่ได้กินเลยนะจ๊ะนอกจากผักกับพี่ยอด
วิกนี้สีชมพูอาทิตย์นี้พบกับภัทรพลโตอุ่นหรือรอน เอ เอฟ มาในบทเจ้าชายน้อยๆ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่องสามและช่องสามสิบสามครับ
เธอบอกฉันมาเลยดีกว่า
อะไรก็ได้
ไม่ไม่อ่อยนะไม่อ่อย รุ่นลูกได้ไหมหลานเลยครับ รุ่นหลานนะครับ
เด็กอัจฉริยะท้าประลองทุกวันอาทิตย์ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม และช่อง สามสิบสาม
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาฟ้าทลายโจรชนิดแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ ในวาระครบรอบ สี่สิบแปด ปีคณะอักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเช่าบูชาเหรียญพระที่ระลึกรุ่น สี่สิบแปด ปีประวัติศาสตรานุสรณ์เพื่อเป็นการระดมทุนจัดตั้งกองทุน ภาควิชาประวัติศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ สาม สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ต่อ สอง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อค่ะดิฉันยังอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ไตรรัตน์จากคณะสถาปัตย์จุฬานะคะอาจารย์ได้ทำงานวิจัยรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของผู้สูงอายุในหลากหลายมิติมากเลยนี่เราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพอาชีพบอกอาชีพกึ่งบริการ
ครับ ครับ ครับ
น่าจะเหมาะ
ครับใช่ครับ
หญิงเห็นแบ่งในญี่ปุ่นเนี่ยคนอะไรนะเก็บค่าทางด่วน
ครับ ครับ
ผู้สูงอายุทั้งนั้นเลย
ในในรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าอะไรอย่างนี้นะ
ค่าทางด่วน
ค่ะ
ใช้ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุหมดเลย
ครับ เข้าใจว่าญี่ปุ่นเนี่ยครึ่งหนึ่งเป็นอาสาสมัคร
อื
แต่ถ้าอาชีพที่มีรายได้เนี่ยเรามักจะแนะนำให้เป็นอาชีพอิสระ
ม อ๋ออาชีพอิสระค่ะ
นะครับนะซึ่งซึ่งผู้สูงอายุก็อาจจะเหมาะสมนะครับ
ค่ะ
ญี่ปุ่นเวลาเราไปไปเที่ยวนะฮะ
ค่ะ
ก็จะเจอผู้สูงอายุที่เป็นไกด์
อา
ขายของที่ระลึกอย่างเงี้ยนะฮะก็จะเหมาะสมมากหรือแม้กระทั่งดูแลโรงแรมเล็กๆนะฮะนี่ก็จะช่วยได้นะครับผมว่าอาชีพอาชีพบริการที่เป็นอาชีพอิสระเนี่ยก็น่าจะเหมาะกับผู้สูงอายุเป็นอันดับแรกเลย
ค่ะค่ะค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับก็ต้องต้องเตรียมตัวไว้นะครับใครสนใจ
อานะเราต้องคิดอาชีพตัวเอง <chuckles> ค่ะ
ใช่ครับ นอกเหนือจากอาชีพกลุ่มบริการแล้วก็จะมีอาชีพกึ่งต้องใช้ฝีมือ
ค่ะ อื
นะครับอย่างเช่นพวกศิลปินนักร้องนักเขียนนักจัดรายการวิทยุทีวี
ม ค่ะ
ลองสังเกตดูวงการพวกนี้
อ๋อค่ะ
ในในในต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
ผู้สูงอายุก็จะเข้ามามากขึ้น บ้านเราก็จะเริ่มเข้ามา
อ๋ออย่างงี้คุณดำรงพุตานดิฉันก็ยังอยู่ได้อีกยาวสิคะเนี่ยเออยังอยู่ได้อีกนาน
โอ้ยอีกนานนะฮะ คุณนิรุตศิจัญญากลับมาใหม่
เออพี่หนิงนิรุตกลับมาใช่ๆ
อาจจะอยู่ถึงเก้าสิบ
โอ้โฮนี่ชอนคอนเนอรี่เมืองไทยเลยนะคะเนี่ย
นะฮะท่าน หม่อมหม่อมก็อยู่จนหลายปีใช่ครับนะฮะก็จะเหมาะ
อาใช่ๆอืมอาจารย์สุขุมนวลสกุลเราก็คงอยู่ได้
ใช่ครับ
จัดรายการทอล์กโชว์ได้อีกเรื่อย
พวกนี้ ยิ่งยิ่งทำยิ่งทำให้อายุยืนนะครับ
ๆอ๋อ
พอรู้สึกมีคุณค่า
ไม่คือจริงๆแล้วคนไทยมักจะคิดว่าอายุมากแล้วอยู่บ้านเลี้ยงหลานจะออกไปทำไมเหนื่อยมาตลอดชีวิตวิธีคิดแบบนี้
ออกกำลังกาย ฮะ ตรงกันข้ามครับยิ่งยิ่งมีกิจกรรมที่เหมาะสมนะครับไม่ใช่ว่า
ไม่ใช่แล้ว ค่ะ ไม่ได้หักโหมอาๆค่ะ
กิจกรรมแบบหักโหมมากนะฮะถ้าเหมาะสมปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นตัวกระตุ้นสมอง
อา
นะฮะแล้วก็คือเคยได้ยินการเฉาของผู้สูงอายุนะครับ
อาเคยได้ยินค่ะ
คือแบบพอไม่มีอะไรทำปุ๊บก็ก็เริ่มเฉาเริ่มไม่อยากกินข้าวเริ่มไม่อยากออกไปไหนเนี่ย
อาๆค่ะ
อีกอีกไม่กี่ปีก็จะ
ก็จะไปแล้วอา
ก็จะไปใช่ฮะนะครับ
ไปแบบนั้นบาปด้วยนะ
ใช่ครับ
นะคะจริงๆเพราะฉะนั้นต้องให้พ่อแม่เราปู่ย่าตายายเรามีกิจกรรม
ใช่ครับ เลือกเลือกงานที่เขาเหมาะสมใช่ครับทำอะไรก็ได้ครับซึ่งจริงแล้วเรื่องรายได้นี่เป็นเรื่องรองนะเออจริงแล้วเรื่องเอาอาชีพที่ชอบมามาก่อน
ทำแล้วมีความสุขอา ค่ะ อืม มาอันดับหนึ่งค่ะ
นะหลายๆคน ผมไปเจอผู้สูงอายุกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ปลูกปลูกผักไฮโดรโปนิกเพราะจะเพราะจะดูแลตัวเอง
ค่ะ อ๋ออยากเฮลที
ปรากฏว่าท่านท่านปลูกแล้วท่านมีฝีมือ
อา
ก็เปิดเปิดร้านเปิดร้านสลัดนะปรากฏว่าตัวเองตัวเองก็ได้สุขภาพด้วยแล้วก็โปรโมทให้เพื่อนฝูงขายดีมากด้วย
อ๋อ ขายดี อา อ๋อค่ะ
แต่อาทิตย์หนึ่งเปิดแค่สามวันนะศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ๋อฉันเอาตามสบายฉันน่ะ ฉันตื่นไหวแค่นี้ก็ทำแค่นี้
ใช่ ถูกต้องครับนะฮะมีความสุขมีหลายคนมีฝีมือเรื่อง
อ๋อ ค่ะ
ทำขนมนมเนยทำสมุนไพร
อา
ออกกำลังกายคือถ้าเป็น Product ที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุเนี่ยฮะ
ค่ะ
ผู้สูงอายุทำเองแล้วโปรโมทเองเนี่ยมันมีน้ำหนัก
ค่ะ อา จริง จริง มีประสบการณ์น่าเชื่อถืออา
อ่า ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นจริงเรายังมีอาชีพหลากหลาย
นะฮะ ครับ
รัฐ รัฐบาลก็ต้องช่วย
ครับ
ญาติพี่น้องผู้สูงอายุก็ต้องช่วยกัน
ครับใช่ครับ
ลองคิดดู ลองคุยดูว่าเราวางแผนกันไว้เนิ่นๆเลยว่า
ใช่ครับ ใช่
จะเกษียณแล้วเราจะเตรียมตัวทำอะไรดีบ้างนะแต่ว่านอกเหนือจากตัวผู้สูงอายุแล้วก็ญาติพี่น้องต้องเตรียมตัวแล้วเนี่ย
ใช่ครับครับ ครับ
จริงๆยังจะมีอาชีพอีกมากมายที่เกิดขึ้นในสังคมผู้สูงอายุวันพรุ่งนี้จะมาคุยกับอาจารย์กันต่อว่าสิ่งแวดล้อมของเราต้องเตรียมตัวเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร
ครับ ครับ ครับ
ทำให้ผู้สูงอายุของเราเป็นผู้สูงอายุมีคุณภาพ
ครับ
และสังคมเราก็ไม่ต้องแบกภาระท่านมากจนเกินไปเพราะท่านดูแลตัวเองได้เอาล่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับท่านรองศาสตราจารย์ไตรรัตน์จารุทัศน์นะคะอาจารย์ประจำคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ใช่ครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
แล้วกลับไปที่สมาชิกครอบครัวข่าวเช้าค่ะวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ